จุกกิน
โอ้พี่
โอ๊ย เอ้ยตำรวจทำร้ายประชาชนอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ ตำรวจไม่สามารถที่จะใช้ taser ทุบหัวคนได้
ใช่พี่พี่จะขายกัญชาป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวขายกัญชาก่อน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ พี่ชายรู้ปะเนี่ย พี่ชายรู้ อ้าว พี่ชายรู้รู้จุดขายปะเนี่ย รู้
รู้
จริงเดี๋ยวสองคนเอง ถ้าถ้าตำรวจมาผมก็โคบาก่อนนะอย่างเงี้ย มันงงมันงงอยู่ไหนกันวะพี่ชายมันงง เฮ้ย เสียงวอมา
จริงดิ
ไม่รู้อะ เสียงวอของ เอ็น พี ซี เฮ้ย วอจริง
จิบหายแล้ววิ่งเลย
ยัง
วอหลอก
ดูให้อยู่
วอหลอกโชว์
ไปไปไปขนกัญชากันดีกว่า
พี่พี่พี่ดูเขาชอบ
ไปขนมาแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ยัง
พี่พี่ดูเขาชอบทำวอหลอกไว้อะ เจ็ดเจ
แล้วมานี่กันทำไม
ถ้าขายกัญชา
ขายไงพี่มีอยู่สี่สิบ
อะกัญชาเหรอ
กัญชามันไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพใช่ไหม
ตามมาแล้วกันคดีก็ได้หนึ่งแสนไปแล้ว
ไปเจอกันที่กัญชา ซ่อมรถกัน
ทำมาก่อนไงพี่ทิ้งทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลยดิชาย
โอ้โหมึงจะซ่อมคนเดียวเลยหรือไงวะเนี่ย ขยับหน่อยดิเฮ้ย
ซ่อมข้างในนู่นไม่ใช่ตรงนี้
ออกมาลบ
แล้วซ่อมอยู่ข้างในนาย
โอ้ลงก่อนนาย
โอ้ยโทษโทษโทษแหลก
เอ้า
รถนายสวยจังซื้อมันเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้ สองแสน
ว่าถ้าถ้าขับ ถ้าขับทางไกลๆก็มันกันนะ
สองแสน ใช่เหรอ
คูณสิบอ่ะ
สองล้าน
คุยกับผมหน่อยชอบชอบโอ้ยสวัสดีครับแจ็คกี้ชายแดน สวัสดีคุณแจ็คกี้ชายแดน
เฮ้ยนายเพจอะไรเนี่ยเสียงคุ้นจังวะ
อ๋อไม่ใช่เพจครับตอนนี้ stream ใน YouTube ครับผม
สตรีมใน YouTube
เฮ้ยเพจอะไรอ่ะ ไอ้นั่นบา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพจบอกว่า YouTube
ไอ้ไอ้ เออเออสักอย่างไอ้ไอ้ไอ้ตุกตุกตุก
อะไรไอ
อะไร
เออลุงลุง
อะไรติดอ่างเออ
ลุงลุงตุน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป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 ไหนก็ไปไป
ลุงตุนแต่บ้านผมอ่ะ ใช่ปะเอ้ยใช่แน่นอนลุงตุนสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่จำผิด
ขายขาย ขาย
คนช้าเปล่า
คนแล้ว
ขายขายก๋วยเตี๋ยวเรือมันกันบ้างเลย
คนช้าเปล่า คนคนช้าเปล่า
เฮ้ยรถรถสอง รถสองแถวรวยสวยนะลุง
โอ้โหสองแถว
ลุงลุง
ลุง ลุงเหี้ยอะไรลุงใช่
แถวด้วยแต่ถ้าตำรวจดู stream เราก็เกม แค่นั้นแหละเฮ้ยระวังปั๊มระเบิด
อืม
จะเติมน้ำมันจะเติมน้ำมัน
แต่คันนี้หนีทันแต่คันพวกพี่อะ
โอเคไปไป ก็เติมน้ำมันเสร็จก็ตามไปเก็บเลยเดี๋ยวพี่ไปก่อน
แต่แต่คันพวกพี่อะช้าดิมันมันไม่ทัน
ไปไหน
โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเบรกไม่อยู่โทษที
ทั้งคนทั้งรถ ทำไมหนอ โอ้โห แล้วผมจะหนีทันไม่น่าทันพี่จวกเลยพี่จวกเลยผมไม่จวกหรอก
งั้นนี่มางั้นเลยตำรวจมาฆ่าตำรวจ แค่นั้นเอง
วี ไอ พี วี ไอ พี
เข้าใจปะ
ไปแล้วผมออกมาแล้ว
ตำรวจมาเก็บเลย
จวกเลยจวก
วันนี้วันนี้อยากฆ่าตำรวจลงมางัดเลยมาดีเร็ว
ว่าติดคุกอยากอยากกินข้าวแดงอะ
ไม่ติดก็บอกว่าเดี๋ยวเราลุมฆ่ามันตำรวจมา
แต่วันนี้ปืนช็อตไฟฟ้า
เราสามคน
ดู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 เขาโดนไปดิแต่มันจะมาละเนี่ยจำพูดเด็ดมันมาละเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โห
เข้าใจปะ ชาเปอร์ชาเปอร์ชาเปอร์
จะเปิดจวกเลยเอ้า
ว่า
ก็เดี๋ยวตำเฮ้ยมาตำรวจมาตำรวจมา
ไปแล้ว บินหม้อไปสัตว์
เบียร์แต่ละคนครับ
ไปเลยกูไปละ กูมี กูมีกัญชา งั้นนี่มางั้นเลยตำรวจมาฆ่าตำรวจ
ตำรวจมาฆ่าตำรวจ
ตำรวจมันจะตามกูไหมเนี่ย ตำรวจไล่ใครอะ ไอ้เหี้ยรถกูหายไปแล้วไปก่อน มันเป็นคลิปมากกว่า นอนเก้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปส่งผมกัญชาหน่อยเด็
ไปไหนมา อ่าได้ได้ได้แต่ตำรวจอยู่นะ
ผมผม ผมใส่กับตำรวจมาเมื่อกี้แล้วผมโดนเจลไปสามร้อยวิ
โอ้ นี่ตอนนี้ตำรวจมันกำลังมาเนี่ยผมก็หนีมาเนี่ย
ไม่ต้องหนี ไม่ต้องกลัวผมผมแดงมีอะไรผมเคลียร์ให้
เอางี้เอางี้ไหมตำรวจมาเราลุมกระทืบตำรวจแล้วปะ
มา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 ไหวไหวไหวเข้า squad มาเข้า
มา ไหว
squad มาจะได้ไม่ต้องโดน damage นาน
ไม่ไม่ตอนนี้เราอยู่กับมากับทีมเดี๋ยวนี่นี่นี่ทีมเรา
ได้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 
เอ้า ชอปเปอร์
บักบักรถฮะ
อ่า นี่นี่นี่ตอนนี้เรามีสี่คนแล้วนะ
เฮ้ยชอปเปอร์มึงจำกูได้ว่ากูแดงเอง
เดี๋ยววะ
กูแดงไงที่กูอยู่ในตี้มึงอ่ะแคนมึงอ่ะแต่กูออกมา
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
เดี๋ยวกูใส่เดี๋ยวกูใส่เองเดี๋ยวกูใส่เองเฮ้ยอย่าถีบกูอย่าถีบกู
อ๋อ ไอแดง ไอแดงไอ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอา
แดง
ตำรวจมา
ดีๆดิชอปเปอร์
กูใส่เองเดี๋ยวกูใส่เอง
<laughs>
มึงเอางี้นะมึงชนตำรวจให้กูเดี๋ยวกูใส่ให้
เออ
ไอ้นอนเก้า
ได้ไหม
นอนเก้า เข้า squad มาหนึ่งสี่ตัว
ตำรวจมาแล้วตำรวจมา เฮ้ยยาช็อปเปอร์ช็อปเปอร์ไม่ชอบถีบรถนะเว้ย
เอางี้นะตำรวจมาเราใส่ตำรวจเลยนะไป
เอามามามา
เจ๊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 
อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัว
มันช็อตได้ตัวเดียวมันช็อตได้ตัวเดียว
ใช่นี่ดิกูชอบแบบนี้
มันช็อตได้ตัวเดียว
ใช่ใช่มันช็อตได้
เดี๋ยวกูใส่
ไปไปไป
คนเดียว
เองเดี๋ยวผมใส่เอง
แข่งว่าแข่งว่า แข่งแป้งอ่ะ
ได้ได้ได้
เอาแล้วมึงจะออกออกจากแก๊งเพื่อ
ผมอันนี้ไงผมโดนตีอื่นแคนอื่นมากระทืบผมเลยออก
อ๋อ
ก็โดนเหมือนกัน
เอานะตำรวจมาลุยนะลุยตำรวจนะ
มามาเหอะมาเหอะผมไม่กลัวแม่งหรอก
มาเถอะ
โอ้โหไม่ใช่แม่งหนีเป็นคนแรกน่ะ
เอาดิ
มาตำรวจมาตำรวจมา
ไปแล้ว ยินหม้อไปสัตว์
ผมโดนที่นี่แหละพี่
แล้วแล้วโดนกี่วิอะ
ที่พี่โดน
มาแล้ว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 มันมาแล้วมาแล้ว
จำไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาเตรียมตัวเตรียมตัว
แอบแอบแอบเดี๋ยวผมหลังเห็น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 
มาแล้วมาแล้ว เอาเลยเอาเลย
มาแล้วมาแล้วโอ้โหรถใหญ่
เชื่อรถใจ โอ้โหสองนายหาย
เฮ้ย เอา เอา อะไรเนี่ย
เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน ขึ้นมาไอ้สัตว์
ไปก่อนไปก่อนมันเอารถใหญ่มา
โอ้ โห
ไปเลยไปเลย มันตามไม่ได้หรอกซิกแซกซิกแซกตามหินอะไอ้ระวังมันยิง taser ใส่อะ สวัสดีครับปีชยา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอ้ยนาย stream อยู่นี่ว่าผมว่าแล้วใคร
โอ้ยเหี้ยแม่งลืม อะไรเหรอใคร
ก็มาดิตำรวจฮัลโหลฮัลโหล
ใครใคร stream อะครับ
ทันนะเปล่าตำรวจฮัลโหล
โยกไปเรื่อยๆไล่ไม่ทันแล้วโอ้ยขับรถก็ <laughs> รถคว่ำไปแล้ว หนีเลยหนีเลยหนีก่อน
บอกเลยตำรวจไม่ได้แดกผมหรอกพูดจริง
มันมันเลิกตามแล้วมั้งเนี่ย
เอานายตกรถ
เอาเวรละขู่เวร
เฮ้ยนายหนีไปนาย
ลงลงลง
รอดไหม
เฮ้ย
จุกจุก จุกกิน
โอ้พี่
โอ๊ย เอ้ยตำรวจทำร้ายประชาชนอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ ตำรวจไม่สามารถที่จะใช้ taser ทุบหัวคนได้
ผมไม่ได้ทุบมันกดเอง
ผมฟ้องร้องเมื่อกี้คุณทุบผมผมไม่ยอม ผมต้องเรียกค่าปรับเป็นจำนวนเงินสิบล้านครับ
สิบล้านเลยเหรอครับ
สิบล้านผมให้ไม่ได้อะ
งั้นผมขอแสนหนึ่งแล้วกันคุณคุณค่า
อันนี้ให้ได้
คุณค่าประชาชน
แสนหนึ่งผมให้ได้คุณโฟ
อันนี้ผมให้ได้ แสนหนึ่งผมให้ได้
จริงๆผมให้ใบเหลืองคุณได้นะโฟ
คนละแสนนะครับคนละคนคนละแสนนะฮะ
ไม่ผมให้แสนเดียวพอครับ
ไม่ครับคนละแสนครับ
หลบโฟ ไม่ครับ
เอาทุบคนเดียวครับ
โฟหลบหลบ
เอางี้ผมขอสองแสนแล้วกัน
พี่ใช้เงินพี่เอง
แสนหนึ่ง
ไม่ผมให้แสนเดียว
ขาดตัวครับแสนห้าครับ
ให้แสนเดียวครับ
แสนเดียวครับ
อันนี้ผมต้องเอาไปรักษาตัวนะฮะคุณทุบสมองผม
ให้แสนเดียวแค่นั้นครับ
มันไม่
ความจำผมเสื่อมแล้วตอนเนี้ย
มันไม่มีหมอดิ
ไม่เกี่ยวคุณไม่ได้เป็นด้อยครับ
ทำอะไรกันเหรอครับ
ตำรวจใช้ปืนตีผมตายครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เกินเกินกว่าเหตุครับผมพูดจริงมันเกินกว่าเหตุครับ
ใช่ครับ
เกินกว่าเหตุ
ครับเกินกว่าเหตุครับอย่างเงี้ย
เกินกว่าเหตุครับ
ใช่ใช่คุณลีจองซุงพูดจริง
เอาเป็นอะไรกันเนี่ย
เกินกว่าเหตุครับ
เฮ้ยไอโฟเคเลยพี่ไม่แก่ละ
เกินกว่าเหตุครับ
ตำรวจเอาปืนเอาปืนทุบพี่ตายเนี่ยตอนเนี้ย
ใครครับใครครับโอ้ครับไม่ใช่ใครแม็กใช่ไหมครับ
ผม stream อยู่นะคุณจะเอาคลิปไหม
ใครล่ะ
เออทำเกิน
ไม่ไม่ผมถามว่าเป็นใครครับ
จริง
ผมผมชัดแจ๋วเลย
เด้งจากตำรวจนะบอกให้
เอาไงจะไปเริ่มใหม่เลยจะให้พวกผมเก็บใหม่ผมพูดแค่นั้น
ไม่
ให้พวกผมเก็บใหม่ไหม
ผมให้ค่าเสียหายครับแต่ให้นักเรียน
ไม่เอาค่าเสียหายครับเพื่อนผมตาย
ดิมึง
เพื่อนผมตายแล้วพ่อแม่เขาจะอยู่ยังไงคุณคิดดิคุณตำรวจคุณคิดดิครับเขาทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วคุณตำรวจไปฆ่าเขาอะ
เสือถอย
โลเบจัดเลย
โอ้ทีม
เฮ้ยเพื่อนกูช่วยมึงได้แล้วเพื่อน
เฮ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนเฮ้ยเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้เงินเลยมันจะให้เราแสนนึง
ใช่เหรอเออเดี๋ยวเราตังค์กันแล้วกัน
กลับไปเอาเงินก่อน
น้องก้าวอ่ะน้องก้าวอ่ะ
บอกเรียกเรียกมันสามแสนเรียกมันสามแสนมันให้อยู่แล้วมันกลัวเด้งจากตำรวจ
เอาได้สวย
เรียกมันสามแสนเดี๋ยวผมคุยให้
โอเคครับเดี๋ยวเราแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
ทำคดีผมจะสู้ได้ไงตำรวจนะ
ไหนเงินนะ
ไม่ได้นะ
เอาเงินมาครับสามแสนครับผมไม่ต่อรองไปมากกว่านี้ละ
สามแสนอะไรอ่ะ
สามแสน
แล้วทำไมตอนผมโดนตบตายคุณบอกผมคุณเริ่มใหม่อะครับคุณเริ่มใหม่อะครับทำไมคุณพูดอย่างเงี้ยคุณตำรวจ
เอาอะไรเริ่มใหม่ครับคุณพูดครับ
เขา stream อยู่นะเขา stream อยู่นะ
อัดคลิปอยู่ครับคุณจะดูไหม
ผมก็อัด
ตอนแรกที่คุณชนผม
เอา
เอางี้
ตายเอาปืนมายิงผมจะยิงอีกคนนึงแต่เอาปืนมาฟาดผมเอาปืนมาฟาดผมตายแล้วพอผมพูดปุ๊บคุณตำรวจล่ะครับคุณน่ะที่ขับมอเตอร์ไซค์มา
เนี่ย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 คนใส่หมวกเนี่ยแหละตำรวจใส่หมวกเนี่ย
คุณขับมอเตอร์ไซค์มาครับเนี่ยคนที่จับผมอยู่เนี่ยคนที่จับผมอยู่เนี่ย
ปล่อยวันดีปล่อยวันดีปล่อยวันดี
ยิงยิงยิงพูดยิงถูก
อ่ะ
ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
คือไอ้ไอ้ทุกหัวผมบอกให้ผอบอให้ใบเหลืองไอโฟเลยก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวผมไปห้องร้องเรียนมาห้องร้องเรียนแป๊บนึงมีไหมครับมีดิสไหมครับ
ถ้าถ้าไม่จ่ายค่าเสียหายอ่ะเอาดิ
ก็
ก็ผมไม่ได้ค่าเสียหายอะไรไงแต่เขาบอกว่า
ไม่
อันไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้รอผมตื่นเอาผม
ผมไม่ได้พูด
เกิด
มีคลิปไหมครับ
เอาแล้วผมทำไง
โฟยูอ่ะโฟยูอ่ะ
เราเป็นเรื่องครับ
พูดพูดทีละคนพูดทีละคนฮัลโหล
อ่ะ
ตีกัน
ผมขอก่อน
อ่ะพูดก่อนพูดก่อนเลย
อ่ะทำไมตอนนั้นผมตายผมผมตีเนี่ยคุณมาเอาปืนมาตีหน้าผมแล้วคุณอ้างว่าจะยิงคนนึงอ่ะแล้วคุณบอกว่างั้นก็ต้องให้ผมเริ่มใหม่ละกันเออแล้วคุณก็กลับสอนอ
ลียุน
คุณ
หรือว่าน้อนเก้าที่เป็นคนโดนทุบหัว
เลียงชุน
ใช่ใช่
ไอ้ไอ้ไอ้นอนนอนเก้าก็เคยโดน
นี่ใช่ปะ
นอนเก้าก็เคยโดน
โหแซเค
ไหนกดแลกเปลี่ยนเนี่ยแลกเปลี่ยนเออแลกเปลี่ยน
โฟโฟ
ทำอะไรผม
ไม่ทำไม่ทำ
แล้วทำไมผมโดนนะครับคุณคุณ
โอ้
คุณตำรวจ
ให้ตังค์เขาอีกสามแสนเรื่องก็จะจบ
ผมอาจจะให้ผมอาจจะบอกผมว่าให้
สี่หมื่นดีสี่หมื่น
ชอปเปอร์ชอปเปอร์ชอปเปอร์เรามาคุย
ตังค์มาดิสามแสนแล้วจบ
เอามันออกจากตำรวจได้ใช่ไหม
ได้ออกได้
ผมผมเอาออกจากตำรวจได้ไหมแบบนี้
ออกได้นะ
ผมรับไม่ได้นะแบบนี้ผมสองคนแล้วด้วยไม่ใช่คนเดียวครับ
จ่ายมาสามแสน
ออกได้ครับสามแสนนะ
สามแสน
ถ้าถ้าเกิดไม่ให้ปลดเลยนะ
สามแสนเรื่องเงียบ
ผมผมบอก
ง่ายๆนะครับไม่ได้พลาดคนเดียวนะพลาดสองคนเลยแล้ววันเดียวกันด้วย
อย่างนี้ต้องห้าแสนแล้วแหละ
ฮัลโหลฮัลโหลน้องก้าวกับลินจันซุงมันนี่หน่อยคนคนอื่นไม่ต้องมานะ ไม่นี่นะครับ
แน่นอน
รอรอรอ
เด้งแน่นอนมึงเด้งจากตำรวจมึงเจอพวกกูแน่นอน
ใช่ใช่สองทีสองที
ผมไม่เกี่ยวนะผมมาเคลียร์คดีให้นักเรียนเฉย
เออเดี๋ยวเร็ว
คุณปล่อยผมดิคุณปล่อยผม
เปล่าถอดเครื่องแบบ
ยิง taser จะไม่ว่านี่ตำรวจทุบตาย
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
พูดถูกดิจอนซุง
ถอดเครื่องแบบ
ผมก็โดนผมก็โดน
รับรับอุ้มหน่อยครับ
ถอดเดถอดเด
ไม่พอใจว่ะเจอกูเก้าพันอ่ะ
วอโซนเปล่าวอโซนเปล่าเอาวอโซนเปล่า
เอาไหมคุณตำรวจครับ
เออ
ว่าไง
คือผมบอกนะเพื่อนคุณโดนทุบหัวกี่รอบครับ
รอบเดียวครับแล้วผมตายเลย
รอบเดียวเนาะครับ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนคุณนะครับ
เพื่อนผมผมไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรไงผมมัวแต่วิ่งหนีอยู่
อืมอย่างเงี้ยผมบอกผมบอกให้เอาออกได้นะเนี่ยคือมันพลาดหลายรอบครับ
ไอคนนั้นอ่ะนะ
ครับ
ก็
เขาเป็นนักเรียนใหม่ด้วยครับ
ชอปเปอร์ว่าไง
ก็ก็ก็ไม่รู้เดี๋ยวครับ
แต่ผมก็ต้องขอค่าเสียหายอ่ะ
ไอ้ค่าเสียหายมาให้ได้ครับ
โอเคผมขอสามแสนแล้วก็ปลดเขาเลยครับ
เออ
เขาทำเกินกว่าเหตุครับ
ขอขอพลาดขอพลาดมาหลายครั้งแล้ว
สองขอผมขอสองแสนห้านะเงินผมมี
อ๋อไม่ได้ครับ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะสองแสนห้าพี่เอาไปเถอะ
มันมันลุมเตือนตำรวจมันลุมเตือนตำรวจแล้ว
ตำรวจตำรวจมันโดนปลดตำรวจมันโดนปลดไม่เป็นไรหรอก
สองแสนห้าเลย
เอาวัน
โอเคครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมให้ตังค์เนาะ
โหลครับโหลโหลตำรวจโดนลุมตำรวจโดนลุมตำรวจโดนลุม
ไอผมมีรหัสเก่านะผมเคยเป็นไอ้นี่มาก่อนนะผบมานะ
เชฟผบมาว่ะเฮ้ย
ถ้าทำอย่างนี้มันไม่ได้
อย่าอย่าอย่านะอย่านะ
นี่ไง
มันต้องปลดออกเดียวเลยมันพลาดมาหลายรอบแล้วไอ้เนี่ย
ใครใคร
ไอ้นั่นน่ะไอ้นักเรียนใหม่อ่ะ
นักเรียนเหรอ
เออปลดมันออกไปเลยมันทุบคนตายหลายรอบแล้วไอ้เนี่ย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะ
แบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้
มีทุกคนใช่ไหม
แบบนี้ผมไม่ได้นะผมไม่ได้นะตำรวจ
เป็นตำรวจดีๆไม่ชอบไปตัดเรื่องปลดเจอ
เออเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็คัดเองแม่งเลยตำรวจอ่ะ
เออตำรวจที่เก่าเขาเขาให้เขาเขาแค่ตักเตือนใหม่เดียวเลย
ผมอ่ะผมเนี่ยตำรวจเก่าผมอยู่ตั้งแต่พี่เจมส์กับมิสเตอร์บอส
เอาง่ายๆนะคุณตำรวจ
นี่นี่ขอพูดเลยนะตำรวจ
เขาทุบตายสองคนอ่ะเขาทุบผมตายอ่ะแล้วเขาบอกว่างั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอคุณเกิด
ตำรวจตำรวจขอพูดอะไรอย่างได้ปะขอขึ้นแบกมาเดี๋ยวอย่างเอา
เออเอาปะเอาปะนักเรียนใหม่อ่ะเอาปะ
เฮ้ยเป็นจ่าผมไม่เกี่ยวเรื่องนี้
คุณตำรวจฟังผมนะจ่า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 
เอาหรือเปล่า
เขาว่าตีลีจองซุงอ่ะรอบสองรอบแรกคือผมที่ทุบตายแล้วผมไม่ได้ค่าเรียกร้องอะไรเลย
บอก
เขาบอกพูดผมว่าอะไรรู้ไหมบอกว่า
บอกเลยถ้าคุณไม่เอาผมเอาอ่ะใส่แล้วอ่ะหนึ่งสองกัน
เอาไม่ใส่กันแล้วอะ
เนี่ย พูดพอพูดปุ๊บแล้วเขาบอกว่า